สวย โอ้โอ้โอ้ มาเที่ยวงานทุ่งเดิน เที่ยวงานทุ่งวันสุดท้าย หลักเมือง ศาลหลักเมืองนะคะ ศาลเจ้าหลักเมือง บรรยากาศรอบๆศาลนะคะ ก็สวยงามเนาะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ ของงานประจำปีงานทุ่งศรีเมือง มาเดินคนเดียว ไม่รู้มีอะไรให้ติดไม้ติดมือไปบ้าง เดี๋ยว ต้องรอดูนะคะ ไป นี่แหละค่ะ ทางขึ้นมีรอบด้านของศาลเนาะเดี๋ยวเนาะ ขึ้นทางนี้ก็ได้ ข้างในก็จะเป็น อ่า พระนะคะ เป็นพระอะไร ที่กราบไหว้บูชา โอ้ย บู
ส้มไหมคะ อันนี้ตัวใหญ่มีค่ะ
เดี๋ยวของโอท็อป ปลาส้ม
ปลาตะเพียนปลาตีนปลาสวายเลยครับ
ของโอท็อป ของโอท็อป ของฝากติดไม้ติดมือ กุ้ง ปลา ขาดแล้วเท่าไหร่จะดีค่ะ อั่ว อั่ว โอ้ย อั่วน่ากินจังเลย ซื้อ เอาอั่ว นี่มันเผ็ดใช่ไหมคะ
เผ็ดนิดเดียวจ้ะ
กุ้ง เดี๋ยวจะไปหาซื้ออีหยังปลาส้ม เดี๋ยวออกมาค่อยซื้อปลาส้มพี่น้องปลาส้มไปทอดกิน
ผสมนครพนมจ้าเออวันนี้คนเยอะนะเพราะว่าเขามาซื้อของ
อันมื้อสุดท้ายแล้วคนก็จะเยอะสักหน่อย เป็นของโอท็อปของขบเคี้ยว ได้อั่วไส้อั่วไปให้พ่อใหญ่ โอ้ยปลาอันนี้ ปลานิลไข่
เลือกได้นะครับโลสามร้อยเหมือนกัน
อืม
โลสองตัวก็ได้
น้ำพริก มีทุกน้ำพริกเลยน้ำพริก อันนี้ร้านนี้ที่เน็ตมาซื้อของไปให้แม่ฝากแม่ปลาหมึกแห้งปลาแห้งหม่ำหม่ำน่ากินมาก เข้าร้านบักท่าน
เดี๋ยวมึงก็ได้ไปหาแม่ไหมพวกกูสิไปก่อน
โอ้น้องเอ้ยกินอะไรตอนนี้ก็ของกินเกาลัดพี่น้องเกาลัดโซนนี้จะเป็นแบบของกินทั้งนั้นนะคะโอ้ยหอมน้ำพริกแมงดานะของกินเยอะมากกินวันนี้จะพามาดูได้ของกินนะคะ อันนี้เป็นเมนูยำหอยนาของหลายหลายอยากจะกินอะไร ของกินเยอะมากเพียบเลย ยาวมาก ยาวไปถึงนู่นกุ้งแช่น้ำปลาแซลมอน เดินปาดหน้าปาดหลังปูม้าดอง อ่า แล้วก็มีอะไรอะ กุ้งดอง กุ้งแช่น้ำปลา แซลมอนดอง แล้วจะกินอะไร นี่ก็ชูชิอีกพี่น้อง ซื้อสิบชิ้นแถมหนึ่งชิ้น นั่น ชิ้นละสิบบาทมันก็อิ่มอยู่นะ มีหน้า ถนนเกาลัด แล้วน่าจะเดินวนไปทางนู้น ถ้ามาทางนี้ก็จะเป็นพวก gift shop นะคะ ของตกแต่งความสวยความงามเสื้อผงเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าเนาะ ตรงนู้นจะเป็นแผนกของสัตว์เลี้ยงนะคะ เป็นปลาเป็นกระต่ายเป็น อ่า หนูเป็นหมา แล้วแต่อะไร นี่นี่นี่หมู แล้วแต่ โอ้ยนอน นอนหลับ โอ้ย
นั่นมันบ่นั่นเออนั่นมันบ่
เป็นตาหักแท้นอนเนี่ย ก็น่ะ
นอนกลางวัน
นอนกลางโอ้
กลางคืนตื่น
อ่านอน กระต่ายน้อย หนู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  เจ๊เอ๋
เออ อุ้มมันไว้ดิไอ
ตัวนั้น
ป้อนได้ค่ะ
ตัวนั้นนั่นนั่น เฮียงบ่ได้หยังได้แต่อันไส้กั่วเอาไปสาม สามอันสามท่อน เดี๋ยวเดินข้างในก่อน เดินดู ว่ามีอะไรเน็ตว่าจะมาดูเสื้อนะคะนี่ ตรงนี้ก็เป็นกระเป๋าด้วยพี่น้องกระเป๋าแฟชั่นกระเป๋าสะพายนะคะ นี่จะเป็นกระเป๋าเป้สะพายเที่ยวเนาะ กระเป๋าตังกระเป๋า กระเป๋า สะพายข้าง มีทุกอย่างนะคะ หรือว่าเป็นกระเป๋าหิ้วจังสีก็มี ถ้าไม่เน้นติดแบรนด์อะไรมากมายมันก็โอเคอยู่นะคะ ราคาก็ไม่ ไม่ถึงกับดูน่าเกลียดมากเนาะ แต่เน็ตเป็นคนไม่ค่อยถือกระเป๋า เน็ตมีเยอะแล้วปานนั้นก็ยังบ่ได้ถืออยู่ แต่ว่าสวยๆทั้งนั้นเลยเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ได้อันเน้นแบรนด์อะไรมากมายพอได้ใส่มันก็เป็นแบบ โอเคอยู่เด้ มีกระเป๋าอันไหนกระเป๋าตังค์สตรีเนาะ ใส่บัตรใส่นู่นใส่นี่ได้ ไปละแน่จะไปซื้อน้ำจักแก้วแล้วก็จะไปซื้อปลาส้ม ไว้ทอดกินแล้วก็สิเมียบ้านพี่น้อง ออกมาพอได้เฮ็ดคลิปดอก บ่มีเฮ็ด คลิปเฮ็ดมาถ่ายมาหาซื้อน้ำก่อนเอาน้ำ อหย่างกินแล้วก็ เอามา